ยิงแง่แง่เลยสู้กันเลยสู้กันนะจ้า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 เลยจ้า
เอาละท่านผู้ชมที่หนึ่งมือสายกันยังอยู่เขาจะบุกเขาจะเจ้าว่าจะไหนแพงสีเมืองแพงสีเมืองกับที่ดาวารินถูกกีถูกกีเบียดกีหนีเลยครับต่างคนต่างไปต่างคนต่างหาต่างคนต่างต่างคนและสุดท้ายก็
เรือของพี่น้องธิดาวารินครับเป็นของพี่น้องจากวัดโพโนนสว่างหมู่5นำโดยผู้ใหญ่ปริญญาจันเพชรหรือว่าใหญ่ลิน
หำ
โอ้โห
เขาเจ้าเครื่องดื่มมาให้เฮาแต่ว่าบ่มีหลอด
ขอบคุณน้องปาร์ตี้
เอ้าดื่มจังไหนอยู่
ทีมงานจาก M150 บ่เห็นตีปุ๋ยตะเล็ก เพอเวอร์ยุกาหัวง่วกันไถนี่ไหม
โอ้ยให้
โย เอาน้ำฮ้อน เว้ย มาแล้ว
เอาแล้วมาดูเที่ยวนี้คู่นี้ใส่กันมาแล้วมาถึงเลยทีเดียวที่นี่จะว่าหัวชนฝาหน้าชนกระแผลแพ้ไม่ได้นะจะบอกให้เที่ยวนี้เพราะว่าเป็นเที่ยวพิเศษเจ้าแม่แผงสีเมืองผีเรือดีลงน้ำแดงใส่แขนไปสับพอสิว่าใจกับใครไม่เจอแต่ไปเจอกับที่ดาวารินเอาละเว้ยเอาละว่าผู้หญิงลิ้นใจกับคนนั้นกันธรรมจันสีขันเขาเริ่มจะเขย่ากันแล้วเริ่มจะเขย่ากันแล้วใครจะเป็นใครจะอยู่แผงสีเมืองกับธิดาวารินเริ่มบินเริ่มบินแล้
เอาละมืดฟ้าโมเดนเรียกว่าฟ้าของหลนฝนคำรามอยู่ดีๆมีเหว่ายังไงว่ายังไงวารินว่ายังไงโอ้โหกดดันเหลือเกินตอนนี้แม่ผู้ใหญ่กันกำลังกันยิงแง่แง่เลยสู้กันเลยสู้กันนะจ้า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 เลยจ้า
ว
เอาละท่านผู้ชมที่หนึ่งมือสายกันยังอยู่เขาจะบุกเขาจะเจ้าว่าจะไหนแพงสีเมืองแพงสีเมืองกับที่ดาวารินถูกกีถูกกีเบียดกีหนีเลยครับต่างคนต่างไปต่างคนต่างหาต่างคนต่างต่างคนและสุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชั
เข้าเส้นชั ย
ย
มาเป็นตาย่านแท้วะ
รอประกาศผลครับ
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวกลางท้องถิ่น ไม่เกิน 40 ฝีพายคู่ที่ 13 ระหว่างเรือ เจ้าแม่แพงสีเมืองร่องน้ำแดง กับเรือธิดาวารินร่องน้ำน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงิน คือเรือธิดาวารินเป็นฝ่ายชนะค่ะ
ครับจากทีมงานของสนามการจัดการแข่งขันทราบแล้วนะครับ ทางด้านสายกอ ที่หนึ่งสายกอ